Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ครอบครัวของเรานะคะ มาเช็คอินกันที่ la a natu Pranburi นะคะ วันนี้จะมารีวิวรีสอร์ทนี้กันนะคะ เนื่องจากเราได้ดูมานานมากแล้ว แล้วก็เห็นว่าเขาเปิดมานานมากแล้วแหละ แต่ว่าเรายังไม่เคยไปทีนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแบบ no spon ค่ะ ถึงแล้วค่ะเด็กๆไปเราไปเช็คอินกันนะคะ ทุกคนเดินถึงตรงนี้นะคะ คือลมดีมากค่ะ มาร้อนๆมาเจอลมตรงนี้คือสดชื่นเลยนะคะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ มาที่บ้านของเรานะคะ วันนี้เราจองมาในห้อง Beachfront Villa นะคะ โซนที่แทนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นอ่างแช่ตัวนะคะ อ่างเล็กน้ำเล็กๆอะค่ะ เป็นน้ำอุ่นนะคะ ประมาณออนเซ็นแช่ออนเซ็นอะไรประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของมินิบาร์นะคะ ก็ทานได้หมดเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนของ Living Room นะคะ ก็ด้านหน้าจะเป็นทะเลเลยนะคะ เดินไม่กี่ก้าวก็ลงทะเลไปได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบในห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็เรามาสี่คนเด็กสองใช่ไหมคะ ออก็จะเสริมเตียงให้กับแทนด้วยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ในส่วนของ Extra Bed นะคะ คือในห้องนี้คือแบบเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลย แบบเราเปิดไปก็จะเจอแบบทะเลสวยมากค่ะ มาดูในโซนห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำก็จะแบบมีโซนแห้งโซนเปียกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งชักโครกนะคะ ไว้เข้าห้องน้ำ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ shower นะคะ เนื่องจากโรงแรมนี้นะคะ ก็จะแบบเป็นแนว tropical นะคะ สไตล์บาหลี ห้องนงห้องน้ำ ห้องการตกแต่งก็จะแบบเป็นแนวไม้ แนวที่แบบเด็กๆก็จะเห็นแปลกหูแปลกตาไปก็จะตื่นเต้นกันไปตามเรื่องตามราวนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเปิดประตูกลับมาก็จะแบบเป็นทะเล ซึ่งบอกเลยว่าตรงนี้นี่แบบบรรยากาศดีมากๆ ใครที่ชอบ feel แบบเงียบสงบ เพราะว่าที่นี่มีไม่กี่หลังนะคะ ประมาณ สิบสอง หลังได้ค่ะ ก็จะแบบเงียบๆ แบบพักผ่อนจริงๆ ถามว่าเด็กๆเล่นอะไรนะคะ เด็กๆก็จะเล่นทะเล เล่นทราย เล่นน้ำ เบาๆค่ะ แต่ถามว่าได้พักผ่อนไหม ได้พักผ่อนจริงๆเลย สาวน้อยของเราก็ออกมาเล่นชิงช้านะคะ ได้วิ่งเล่นตามอิสระอะค่ะ คือเป็น feel ที่เด็กเขาชอบ ได้วิ่งเล่นตามใจชอบโดยไม่มีใครห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพื้นที่เขากว้างมาก แล้วก็หน้าทะเลก็คือแบบเป็นหาดที่เสมอแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ ทางโรงแรมก็จะมี afternoon tea ไว้ให้ด้วยนะคะ บอกว่าขนมอร่อยมากนะคะ เบเกอรี่อร่อยมาก
อืมเค้กส้ม หนุกมากทำไม่เอา เร็วเร็วทำไม่เร็ว
แซนด์วิชมันรสที่ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
แล้วก็
นั่นน่ะเดี๋ยวดิเป่าให้อยู่
แล้วก็ของหนูอ่ะ
จ้าเดี๋ยวดิเป่าให้อยู่ค่ะ ด้านนี้ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ ขึ้นดีๆนะระวังนะลูก ระวังนะ ซ้ายมือซ้ายมือ อะไร อ๋อ <laughs>
สระของโรงแรมนะคะ จะเป็นสระโอโซน no chlorine นะคะ คลอรีนฟรีค่ะ คือไม่มีกลิ่นคลอรีนเลย แล้วก็เป็นสระที่แบบสะอาดมากนะคะ เด็กๆก็จะว่ายน้ำ เพราะว่าถ้าใครที่แพ้คลอรีนนี่สบายใจได้เลยนะคะ ที่นี่จะแบบธรรมชาติมากๆนะคะ ก็ว่ายน้ำไป ดูนกดูไม้ชมนกชมไม้กันไปนะคะ ขึ้นจากสระแล้วนะคะ เราก็ลงมาที่ชายทะเลกันนะคะ เด็กๆก็มาเล่นน้ำทะเลแล้วก็เล่นทราย ตรงนี้จะเป็นโซนที่แบบอ้อถ่ายกลับไปที่ที่โรงแรมนะคะ คือแบบสวยมาก แล้วก็ตรงนี้อากาศดีมากค่ะ
แรม
มันคืออะไรนะ
แรม
อ๋อ มันคือ clam เหรอ
มันนี่คืออะไรอ่ะ
ถามพี่แทนนะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่แทน
เที่ยว
แทนเขาเรียกว่าอะไรนะ
This is a clam.
Clam
ขึ้นจากน้ำแล้วเราก็มาเดินเล่นที่รีสอร์ทกันนะคะ นี่เราเดินมาที่นาข้าวนะคะ ที่รีสอร์ทนี้เขาก็จะแบบปลูกข้าวไว้ด้วยนะคะ เป็นนาข้าวเล็กๆค่ะ แต่ก็ได้เดินเล่นถ่ายรูปได้นะคะ ก็ดู feel ธรรมชาติดีค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทานอาหารเย็นกันนะคะ วันนี้เราจะดินเนอร์กันที่ห้องอาหารด้านบนจานแรกมาแล้วนะคะ สปาเกตตี้หมึกดำค่ะ หน้าตาดูดีทีเดียวเชียว จะบอกว่ารสชาติก็อร่อยมากเลยนะคะ มันๆ อันนี้จะเป็นเอ่อของทานเล่นนะคะ ที่มาเสิร์ฟก่อน ขนมปังอร่อย ต่อไปนะคะ เป็นของสาวน้อยและคุณลูกชายนะคะ สปาเกตตี้คาโบนาร่า แล้วก็กุ้งกระเทียมค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย <laughs> มาที่นี่สปาเกตตี้หมึกดำนะคะ ดูคุณสามีทาน ที่ดำนั่นคือแบบว่าเป็นขี้หมึกนะคะ รสชาติมันมันๆนะคะ ทุกคนอร่อยดีลองทานได้ใครที่สนใจนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ จานสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสเต็กเนื้อ สเต็กเนื้อก็อร่อยเหมือนกันค่ะคือโดยรวมแล้วอาหารที่เนี่ยอร่อยทุกอย่าง ให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ ไม่หัก เสร็จแล้วก็กลับมาทานน้ำสมุนไพรกันสองคนนะคะ
ตั้งแต่
ถ่ายวิดีโออยู่
อรุณสวัสดิ์เช้านี้นะคะ เช้าวันที่สองค่ะ เรามาทานอาหารเช้ากันนะคะ อาหารเช้าวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเซตเมนูให้นะคะ อยากทานเป็นข้าวต้มหรือว่า American breakfast หรือว่าอยากทานเป็นไข่แบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะบรรยากาศหน้าห้องนะคะ ในตอนเช้า ตอนเช้าก็แดดจะส่องมาทางหน้าบ้านนิดนึงนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ก่อนกลับก็แช่น้ำกันอีกสักรอบนะคะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว แวะทักทายน้องเหมียวสักแป๊บ โดยรวมแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือดีทุกอย่างเลยนะคะ ให้สิบเต็มสิบไม่หักเลยค่ะ มาซ้ำอีกแน่นอนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ